ผมว่าหงุดหงิดผมอยากฟ้องผู้ประกันตนมากเลยนะคือ อย่างเรื่องปฏิทินเนี่ย
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องแบบ
เออมันงี่เง่าสุดๆใช่ใช่
ติงตองอ่ะ เสียงส่วนใหญ่ทั้งนายจ้างลูกจ้างเขาไม่เอาอ่ะแต่มันมีแค่แบบคนจำนวนนิดเดียวที่จะเอาอ่ะแล้วบอกว่ามันยกเลิกไม่ได้
มันมีอะไรยกเลิกไม่ได้ด้วยเหรอ
เพราะว่ามีคนต้องการ
<laughs> เออ
เขาเขาพูดอย่างนี้ด้วยนะครับว่า ยังมีคนส่วนน้อยที่อยากจะได้ปฏิทินเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าเอาเสียงข้างมากไปทำร้ายคนส่วนน้อยอย่าไปกดความต้องการของคนส่วนน้อยผมก็ อะ ตรรกะอะไร
เออ
แต่ว่าเรารู้เหตุผลที่แท้จริงอยู่แล้วแหละใช่ไหมคะแล้วเรารู้เป็นเป็นคนๆยัง
คือ จริงๆพอรู้เป็นคนๆแล้วครับ
โอ้
ก็ยังยืนยันเนาะว่าปฏิทินเนี่ยเป็นเรื่องที่มันอาจจะเป็นเหมือนเงินเล็กน้อยนะ
อืม
แต่ว่าถ้าคิดว่ามันทำทุกปีเนี่ย
อืม อืม
เงินเหล่านี้มันสามารถไปเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกันตนได้
เยอะเลย
มหาศาลเลย
อืม
ใช่อือฮึ
ใช่
แล้วในเมื่อเจ้าของเงินน่ะคือผู้ประกันตนเขาไม่อยากได้เขาอยากยกเลิกอ่ะ
อืม
หน้าที่ของข้าราชการน่ะคือฟังเจ้าของเงินไม่ใช่มายืนยันแทนว่าต้องทำขนาดเสียงส่วนใหญ่บอกว่าไม่ทำปฏิทินเขายังยืนยันว่าจะต้องทำเพราะเราต้องอย่าเอาเสียงส่วนใหญ่ไปทำร้ายเสียงส่วนน้อย
โอ้โห
ตรรกะอะไร
เออ ตรรกะอะไรเนี่ยเออแต่ถึงถึงบอกว่ามีมีมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีความจำเป็นที่จะต้องรู้เป็นแบบเป็นรายบุคคลเนอะ
อืม
ว่าเออทำไมเขาคนนี้เขาเหล่านี้ถึงแบบยืนยันเหลือเกิน
ใช่ ใช่
นะครับว่าเออแบบมันต้องเก็บไว้อะแม้ว่าเสียงส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาอะ
คุณเนมรู้ตัวเลขไหมว่ามันทอนเท่าไหร่
เรื่องทอนเนี่ยยังไม่แน่ชัดครับ
อืม
ยังยังไม่แน่ชัดเลยเนาะแต่ว่าผมหินอย่างนี้แล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้จะเปลี่ยนชื่อ การทำปฏิทินไปทำผ่าน สมาคมอะไรก็ตามยังไงก็ตามเนี่ยท้ายสุดโรงงานที่ผลิตปฏิทินเป็นเป็นโรงงานเดิม
อ
อื
มคือยังไงก็โรงงานืเดิม
ม
แล้วผมพูดจริงๆคือปฏิทินเนี่ยผลิตมาทั้งสิ้นเนี่ยรวมรวมรวมหลายๆปีเนี่ย มันผลิตทั้งสิ้นราวๆยี่สิบสี่ล้านฉบับแล้วซึ่งตอนนี้มันตรงกับตัวเลขผู้ประกันตนเลยครับยี่สิบสี่ล้านคนแต่ว่าปัญหาก็คือผลิตมายี่สิบสี่ล้านฉบับถ้าคุณแจกอย่างทั่วถึงจริงๆนะผู้ประกันตนมันควรจะได้สักครึ่งหนึ่งแหละ
อืม อืม
มันไม่มีทางที่นายกรัฐมนตรีจะไม่ทราบเรื่องนี้อ่ะ
แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราจี้ไปที่นายกเนี่ย
อืม
แล้วเหล่าองครักษ์ของของนายกทั้งหลายออกมาเนี่ยมันก็น่าจะกลายเป็นกระแสไหมมันก็จะกลายเป็นเรื่องไหมพอเราเห็นแบบองครักษ์หรือแม้กระทั่งตัวนายกโดนแบบจี้เยอะขนาดเนี้ย
เราควรจะแท็กเขาในทวิตเตอร์หรอหรืออะไรคือกำลังช่วยคิดว่าแบบว่า
แท็ก
ประชาชนจะทำอะไรได้บ้างอะแท็กเขาในทวิตเตอร์หรอ
เออ แท็ก Twitter แท็กใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออไอจีหรือเปล่า
ผมผมว่านะวันนี้ประชาชนก็ช่วยกันส่งเสียงเยอะมากเนาะ
อืมอืม
อืม
อาจจะไม่ดังพอถึงนายกหรือไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมชวนติดแฮชแท็กง่ายๆก็ได้ผมว่าเรื่องที่มันไม่ควรยากก็คือเรื่องการยกเลิกปฏิทินประกันสังคม
อืม อืมอืม
อืม